สวัสดีครับพบกับผมหนุ่มหนามนคนหนาน้อยมามือนี้ครับ
สวัสดีครับ เชฟเอียงครับ เชฟเอียง
มือนี้ผมตีท่าเชฟเอียง เฮ็ดไก่อบปีบแต่มีข้อแม้ครับห้ามให้ปีบดำ
บ่ดำแน่นอน สัญญา
แม่นบ่
เฮ้ย เขาด่ามามาหลายแล้วว่า
ด่ามามาอะไรแล้ว
ปีบเป็นอย่างคือบ่ดำไก่คือสุกหั่นบ่
ปัด กะ
ต้องลองเบิ่งมา
กะคอยทีท่าพร้อม
เออ
ไป
ไป
ไปเบิ่งกันเลยครับ
ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ
กินบ่แซ่บบ่สุกเลยมื้อนี่คันอยู่สภาพ
นี่ ครับ
อิหยังบุอันนั้น
ใส่เกลือครับ หรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกท่าไม่ตายนะ เนี่ย
นี่
ซอสฝาเขียวครับ ใส่ลงไปเลย อันนี้ขาดบ่ได้ครับ ผงนัวเขานี่
ใส่ไรเสียบไรเนาะ
เนี่ย แมนใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย แล้วก็รสดีครับ นี่ แล้วก็ตามด้วยอยากให้มีกลิ่นหอมนะครับ คือน้ำปลา หยดทองครับ เออบ่ได้โฆษณาเด้อบ่มีอย่างเลย เนี่ยหยดทองครับ
ผู้ใดอยากเป็นสปอนเซอร์ก็สนับสนุนมาติดต่อมา
อ่า แมนครับ เนี่ยน้ำปลาหยดทองมันที่หอมนะครับ เป็นสูตร
คนเลคนเลบ่บัน
ไป ไปตอนอบกันเลยพี่น้องไป ไป มาครับ มาในวิธีการอบเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นท่ามาว่า อบจังไหนบ่อยากให้ปิดดำมาเบิ่งครับนี่ ไฟก็ประมาณนี้แหละนี่ เขาหาเป็นโตหรือยังก็ได้ครับ ที่เป็นตั้งน้ำ แต่ว่าขวดเขาก็ต้องใส่น้ำนะครับ เนี่ยอยากให้หอมก็ใส่ตะไคร้ครับ ประมาณนี้ แต่ว่าขวดเขาต้องตั้งน้ำนะครับบ่สั่นขวดแตก แล้ว เอาไก่ที่เขาหมักเนี่ย มาสุบเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ แต่อยากให้มันห่อนเร็วคือเขาต้องใส่ตัวนี้ให้มันหน่อยลงเนาะให้หน่อยก็เก่าเพราะว่าถ้าใหญ่มันมันก็คือไฟขึ้นมันในปีบเนาะมา อบไก่แบบบ่ต้องปิดดำไปเบิ่งกันเลยครับ ครับพี่น้องสำหรับบางคนเนาะมาด่ามาว่า ปีบเป็นหยังคือบ่ดำเชฟเอียงหั่นเจ้าอบแนวใดสติกเกอร์ก็บ่หลุดนั่น ผมเอามาแค่งุ้มเนาะครับเนี่ยให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้ใกล้บ้านเลยครับ
ไกลบ้านไกลบ้านแท้ๆล่ะ
ชั่วโมงหนึ่งครับ จับผู้หมวดหนึ่งสองสามล่มเลย
ไปดึงเลย
เอา
โอ้
เอา
เด็ดเด็ดเด็ดเหลืองหุยหุย
สุกละ
ปันใดอ่าเบิ้งสภาพปีบ ท้ายเบิ้งสภาพปีบ
บ่ดำครับ
แจ๋ ว เป็นไงครับกับผู้ใดมักคลิปแบบนี้เนาะเชฟเอียงขอปิดคลิปให้เจ้าบาทเนี่ย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้ทำนี้เนาะครับ เพราะว่าไก่กระสุกอยู่แต่ว่าสีมันก็ออกงามๆเนาะ
อ่าเหลืองเหลือง
สำหรับคลิปนี้ก็
ไม่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรา
มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย